การบินสำรวจของพวกเราในพื้นที่ ก็จะเป็นวงกลมรอบขอบปากหลุม ด้านทิศเหนือก็จะเป็นเนินเขาที่ยกตัวขึ้นและมีชั้นหินทรายเป็นลักษณะเหมือนกับการโยนหินลงตมแล้วพุ่งกระจายขึ้นเป็นชั้นหินชั้นดินที่แตกต่างกันซึ่งผมและทีมงานสำรวจบินผ่านพื้นที่การยกระดับหน้าดินที่สูงกว่าทางด้านทิศตะวันตกห่างจากหมู่บ้านเพื่อข้ามไปยังแนวสำรวจหลุมที่3ที่เป็นชั้นดินหน้าผาสูงชันพวกเราเร่งเครื่องที่ 100% เพื่อผ่านระดับความสูงให้ได้ครับ กับการสำรวจครั้งนี้
เครื่องดับ Emergency Landing ดังโป๊ะเลย ว้า ตายแล้วสำรวจโลกจริงๆ เขาจะเห็นเราไหมนี่ เอาละ Emergency Landing ครับ อุ้ย ตาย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  <laughs> แล้วจะไปทางไหนนี่ เอาแล้วทีนี้ หาทางกลับเอาเด้อปัตตานีพี่น้องเลย ไป ลูกสูบทะลุเปล่าไม่รู้เนาะ อ่ะ เดี๋ยว เพื่อเจออุกกาบาต เก็บของก่อน แป๊บหนึ่ง แบกเครื่อง เดินผ่านป่าแล้วทีนี้ เบิ้งเอา คุณ จะไปทางไหนล่ะนี่ <laughs> ไม่ต้องเซตครับ เรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริง อุ้ยผมก็คิดอยู่นะเมื่อกี้ ว่า ถ้าเครื่องดับกูจะไปยังไงวะอะไรเงี้ย อุ้ยมาไกลเติบด้วยนี่ ก็ ลูกที่ จุดหลุมอุกกาบาตลูกที่ น่าจะลูกที่สอง ไป เดิน เลาะตามนี่แหละ สายไฟของพม่านะ เขาทำสายไฟลัดทุ่งดิ เขาไม่ได้ทำสายไฟ ตามถนน ก็ เชื่อว่า สายไฟที่มันเดินไปเนี่ย มันน่าจะมีทางออกไปสู่หมู่บ้าน กว่า รถจะมารับนี่ก็ ผมว่าน่าจะมืดแหละ เจอแล้ว คนที่จะมาช่วยเรา <laughs> เป็นคนหรือเป็นพระไม่รู้ อ้าว ลงพม่าลากติดมาอีก อุ้ย วิ่งกันละนาวเลยทีนี้ ไปทางไหนล่ะ เอ้า เน้น เน้น โอ้ โอ้โอ้ ทางนี้ โอ้ยเนนวิ่งข้ามทุ่งมาเลยเอา แล้วกูจะคุยภาษารู้เรื่องไหม เย่ โอ้ย มันหน้าผาเลยนี่วาเนี่ย ทางไหน อุ้ยตาย ฮะ ทางนี้เหรอ ฮะ เดี๋ยวเดียว นู่นนู่นนู่น ทางโน้น อุ้ยทั้งพระทั้งเนนวิ่ง เพื่อจะมาช่วยเรา บะ ฮ่ามีคนช่วยแล้ว ภาษาใบ้ละพี่น้องเอ้ยตอนเนี้ย เมงกะลาบา ฮะ โอ้ย หลวงพี่มาช่วย นี่แหละพระช่วยจริงๆ โอ้โหย ทั้งพระทั้งเณรแหละทีเนี้ย ฮ่า รอดแล้ว
အကြည့်ပဲနော်
อันนี้แหละเขาเรียกว่าพระช่วย เอาเนน
အားလုံးပါ ဘူး
อ่ะ เดี๋ยว มาถือ ใช่เลย อ่ะ แกะก่อน บ่นมาตลอดทาง อ่ะ เดี๋ยว แป๊บนึงได้
ဟုတ်ကဲ့
อ่ะ
အမလီအလေးပဲ
ฮะ
အလေးပဲ
นี่ถือไว้อย่างนี้นี่มองนี่ เก็บร่มก่อน มีทั้งพระทั้งเณรมาช่วย ใครเคยเห็นพระช่วยบ้างมาดูกันแล้วกันเนี่ย พระพม่านี่ดีจริง ได้
ရနိုင်မှာ
โอเค
อย่างนี้
เดี๋ยวให้พระแบกดีกว่าทีนี้
အမလေးငါ့ကိုတိုင်းကမမကြော
တဲ့ကျိုးပါ
ကျမ
No.
ရရနိုင်
อ๋อ no นี่ เดี๋ยว อ่ะ
ချ
ชุดชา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 
ချ ချချ
ชา ชา หลวงพี่ นี่ใส่นี้ หลวงพี่ อ่ะถือไว้ ชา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 
တဲ့လီအားတဲ့
ไม่ได้ ให้พระแบกไปอ่ะ ช่วยกันแบกไป อ่ะ นี่
ได้เลย
မတိရဘူး
จับ อ้าว no ฮะ
နေကဲ
อย่างนี้
ဘာတဲ့
ฮะ อะไรนะ
ขี้โกงอ่ะ
ฮะ
ขี้โกงอ่ะ
เนี่ย ไปช่วยยกหน่อย
มัวมาเลย
มา พระช่วยแล้วทีนี้
ရ
มา
အဲ့ကမလာလို့
โอ้ มันหาตรงนี้แหละหาตรงพระช่วย มา
ဟဲ့ဟာမကမလာလို့လေ
นี่แหละเขาเรียกว่าพระช่วยของจริง ไป โอ้ไม่รู้จะไปยังไง ทั้งหลวงพี่ มาทั้งวัดเลยทีนี้ ไปจบแล้วครับ ขอบคุณครับ สำหรับพระช่วย นี่แหละครับคือ หลักของ ศาสนาพุทธจริงๆ ที่สอนให้เราเผื่อแผ่และช่วยเหลือกันครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครครับศาสนาพุทธพร้อม ที่จะให้คุณเสมอครับ Yes. <laughs> Why engine? It's okay, safety, emergency landing.
Yes, okay.
วิวนี้สวยจริงๆ